วันนี้เราพามาชมบรรยากาศตลาดตอนเย็นบ้านๆกันนะคะ ใครคิดถึงบ้านชอบบรรยากาศแบบนี้มาชมกันเลย ตลาดนี้ก็เป็นตลาดชาวบ้านจริงๆนะคะ หลายๆร้านที่ปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกผลไม้เอง แล้วก็นำมาขายในตอนเย็นค่ะ
กุ้งเต้นถุงเท่าไหร่คะนี่ สี่สิบได้อย่างเยอะ อืม ได้อย่างเยอะ
นี่น้ำผึ้งของแท้ไม่ผสมน้ำตาลมาทั้งลังเลย
ปลาทูหอมใหญ่มาก นี่ปลาทูหอมเหรอคะ
ฉันเห็นคนตั้งกระทู้ในกลุ่มว่าค่าครองชีพที่โคราชสูง ถ้าที่โคราชสูงที่อื่นคงสูงสูง อยากให้มาดูผักห้าบาทสิบบาทมันไม่แพงเลยนะคะ
มีขิงด้วย เอากล่องหนึ่งค่ะ นี่น้ำพริกตำสด ปลาทูแมงดานี่ใส่ปลาร้าไหมคะ มีอันไหนไม่ อ๋อ ปลาทูแห้งนะคะ เอาปลาทูแห้งถุงหนึ่งค่ะ